ปลูกผักไว้ มื้ออื่นก็สิไปเฮียนเพิ่นคือเก่า อืม ให้ลูกสาวก็ บ่นัวปานใดยายไผมาปรุงอีกเนาะ หมาเห่าหรือบาดฮ้อนยามมื้อแลง วิยาลายยายไผเฮ็ดขาดช่วงเนาะค่ะพี่น้องขาดเข้าไปหาพี่หาน้องเนาะ ช่วงช่วงยายไผลงไลฟ์แล้วขาดช่วงนะคะ บาดนี้ยายไผก็ มา ให้ลูกสาวก็ ยายไผก็ไปมาหันมากินข้าวต้มเอาข้าวต้มมากินค่ะพี่น้องจ้าแซ่บนำกันค่ะ อาจจะเป็นลมแห้งพี่น้องเริ่มมื้อแลงก็สิเข้าไปคือเก่ากินข้าวแล้วก็เข้าไป หาพี่หาน้องคือเก่าค่ะ สาดสาดปลูกผักบ่ทันไปเก็บอยู่สิไปกู้อยู่พี่น้อง สิไปกู้ผักอยู่นะ ปลูกเอ้ย เย็น ข้าวต้มมาแต่เฮียนงานแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ต้มใหม่ๆอยู่มาแซ่บนำกันค่ะกินข้าวแลงค่ะพี่น้อง สาดสาดปลูกผักบ่ทันไปเก็บอยู่สิไปกู้อยู่พี่น้อง สิไปกู้ผักอยู่นะ ปลูกลงคลิปยาวไปคลิปเดียวพี่น้อง เออ เอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน พี่น้องกินข้าวต้มยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ข้าวต้มบ่ได้เฮ็ดเองเนาะมาแต่เฮียนงานตอนยายไผไลฟ์สดนะเพิ่นประกาศยายละไผละไปเนาะ งานขาวดำพี่น้อง สาดสาดปลูกผักบ่ทันไปเก็บอยู่สิไปกู้อยู่พี่น้อง สิไปกู้ผักอยู่นะ ปลูก อืม กินข้าวต้มนำกันค่ะข้าวต้มยังพอดีล่ะ มันลมแห้งกันนา กินข้าวต้มพอดีพอดีเข้ากันพี่น้อง ใหญ่ก็มีล่ะพี่น้อง ของพ่อใหญ่ ลอง คลิปนี้ บ่มีหยังก็ต้องมีหยัง ลมแห้งๆมื้อนี้พี่น้อง มาเปิดบ้าน ทักทายพี่น้องนะคะพี่น้องยายไผก็มากินข้าวต้ม นะยังบ่แลงเนาะ มื้อนี้ลงคลิปสั้น ให้ลูกสาวก็ อืม อืม มาเปิดบ้าน ทักทายพี่น้องนะคะพี่น้องยายไพก็มากินข้าวต้มนะยามมื้อแลงเนาะมื้อนี้ลงคลิปสั้นใหญ่ก็มีล่ะพี่น้องของพ่อใหญ่ลองขาดช่วงเนาะค่ะพี่น้องขาดเข้าไปหาพี่หาน้องเนาะช่วงช่วงยายไพลงไลฟ์แล้วขาดช่วงนะคะบ้านนี้ยายไพก็มาทำงานกับคุณทางระบบนะคะ ขอบคุณทางระบบด้วยนะคะยายไพก็มารายงานตัว เปิดค่าการมองเห็นนะคะ คลิปนี้บ่มีหยังก็ต้องมีหยังลมแห้งๆมื้อนี้พี่น้อง ลงคลิปยาวไปคลิปเดียวพี่น้อง เออ เอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน ขาดช่วงนะคะพี่น้อง ขาดเข้าไปหาพี่หาน้องเนาะ ช่วงช่วงยายไพลงไลฟ์แล้วขาดช่วงนะคะบ้านนี้ยายไพก็มา ยายไพก็ลงไลฟ์สดก็ไปโลดเนาะพี่น้อง เพิ่นประกาศยายไพก็ไปยายไพก็บ่ทันได้เข้าไปหาพี่น้องต่อจากนะพี่น้องกินข้าวต้มยามมื้อแลงเนาะพี่น้องข้าวต้มบ่ได้เฮ็ดเองเนาะมาแต่เฮียนงานตอนยายไพไลฟ์สดนะเพิ่นประกาศยายไพละไปนะงานขาวดำพี่น้องยายไพก็ลงไลฟ์สดก็ไปโลดเนาะพี่น้องเพิ่นประกาศยายไพก็ไปยายไพก็บ่ทันได้เข้าไปหาพี่น้องต่อจากนะเริ่มมื้อแลงก็สิเข้าไปคือเก่ากินข้าวแล้วก็เข้าไปหาพี่หาน้องคือเก่าค่ะสาดสาดปกผักบ่ทันไปเก็บอยู่สิไปกู้อยู่พี่น้องสิไปกู้ผักอยู่นะปกอืมอืมอืมขาดช่วงเนาะค่ะพี่น้องขาดเข้าไปหาพี่หาน้องเนาะช่วงช่วงยายไพลงไลฟ์แล้วขาดช่วงนะคะบ้านนี้ยายไพก็มายายไพก็ไปมาหันมากินข้าวต้มเอาข้าวต้มมากินค่ะพี่น้องจ้าแซ่บนำกันค่ะอาจจะเป็นลมแห้งพี่น้องพี่น้องกินข้าวต้มยามมื้อแลงเนาะพี่น้องข้าวต้มบ่ได้เฮ็ดเองเนาะมาแต่เฮียนงานตอนยายไพไลฟ์สดนะเพิ่นประกาศยายไพละไปนะงานขาวดำพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังก็ต้องมีหยัง ลมแห้งๆมื้อนี้พี่น้อง ยายไพก็ไปมาหันมากินข้าวต้มเอาข้าวต้มมากินค่ะพี่น้องจ้าแซ่บนำกันค่ะ อาจจะเป็นลมแห้งพี่น้อง ลงคลิปยาวไปคลิปเดียวพี่น้อง เออ เอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน อืม ปลูกผักไว้ มื้ออื่นก็สิไปเฮียนเพิ่นคือเก่า ลงคลิปยาวไปคลิปเดียวพี่น้อง เออ เอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน ลงคลิปยาวไปคลิปเดียวพี่น้อง เออ เอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน อืม ปลูกผักไว้ มื้ออื่นก็สิไปเฮียนเพิ่นคือเก่า ค่ะ ทักทายเพื่อนๆคือเก่าค่ะทำงานจนฮอดมื้อ จนฮอดสามทุ่มพุ่นละพี่น้องจ๋านอนก็คือ คือการ หยุดทำงานกับคุณทางระบบนะคะขอบคุณทางระบบด้วยนะคะยายไพก็มารายงานตัว เปิดค่าการมองเห็นนะคะ อืม ค่ะ ทักทายเพื่อนๆคือเก่าค่ะทำงานจนฮอดมื้อ จนฮอดสามทุ่มพุ่นละพี่น้องจ๋านอนก็คือ คือการ หยุดขาดช่วงนะคะพี่น้องขาดเข้าไปหาพี่หาน้องเนาะ ช่วงช่วงยายไพลงไลฟ์แล้วขาดช่วงนะคะบาดนี้ยายไพก็ มา อืม อืม บ่นัวปานใดยายไพมาปรุงอีกเนาะ หมาเห่าหรือบาดฮ้อนยามมื้อแลง วิยาลายายไพเฮ็ดเริ่มมื้อแลงก็สิเข้าไปคือเก่ากินข้าวแล้วก็เข้าไป หาพี่หาน้องคือเก่าค่ะ สาดสาดปกผักบ่ทันไปเก็บอยู่สิไปกู้อยู่พี่น้อง สิไปกู้ผักอยู่นะ ปกขาดช่วงนะคะพี่น้องขาดเข้าไปหาพี่หาน้องเนาะ ช่วงช่วงยายไพลงไลฟ์แล้วขาดช่วงนะคะบาดนี้ยายไพก็ มา อืม อุ่น ของไผมาเปิดบ้าน ทักทายพี่น้องนะคะพี่น้องยายไพก็มากินข้าวต้ม นะยามมื้อแลงเนาะ มื้อนี้ลงคลิปสั้นพี่น้องกินข้าวต้มยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ข้าวต้มบ่ได้เฮ็ดเองเนาะมาแต่เฮียนงานตอนยายไพไลฟ์สดนะเพิ่นประกาศยายไพเราไปนะ งานขาวดำพี่น้อง อืม พี่น้องกินข้าวต้มยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ข้าวต้มบ่ได้เฮ็ดเองเนาะมาแต่เฮียนงานตอนยายไพไลฟ์สดนะเพิ่นประกาศยายไพเราไปนะ งานขาวดำพี่น้อง ยายไพก็ไปมาหันมากินข้าวต้มเอาข้าวต้มมากินค่ะพี่น้องจ้าแซ่บนำกันค่ะ อาจจะเป็นลมแห้งพี่น้องเอ้อ เย็น ข้าวต้มมาแต่เฮียนงานแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ต้มใหม่ๆอยู่มาแซ่บนำกันค่ะกินข้าวแลงค่ะพี่น้อง คลิปนี้ บ่มีหยังก็ต้องมีหยัง ลมแห้งๆมื้อนี้พี่น้อง คลิปนี้ บ่มีหยังก็ต้องมีหยัง ลมแห้งๆมื้อนี้พี่น้อง